จะสู้กันสองรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราไปมีพลังมวลชนขึ้นมามี อำนาจมีกฎหมาย เราก็จะ ไปคัดค้านคนที่จะทำลายประเทศหาผลประโยชน์ประเทศเอาแผ่นดินไปขายมอบให้คนอื่นนี่แหละ เอาพื้นภูคนไทยรับรองได้เลยนะถ้าคนดีบริหารจัดการนะ คนไทยไม่มีวันจนนี่นะเรา เนี่ยนะยังอยากจะทำเลย เราอยากจะทำอะไร แม่งกูไม่มีเงินถ้ากูมีให้มันกินข้าวฟรีทุกวันเลยใครก็ได้วะ มึงหิวมึงเข้ามากินได้เลย เอาจะแบบว่าให้มันกิน แต่ให้มันกิน3 มื้อนะไม่ให้มันกินมาก เอามันขอให้มันเนี่ย เข้ามาเราก็จะมี โรงครัว เปิดให้มันกินเฮ้ยเว้ยเนี่ย มันจะกินเท่าไหร่วะใช่ป่ะ แล้วคนเขาก็ เดือดร้อนไม่มีข้าวกินเขาก็มาหาข้าวกินได้ ใช่ป่ะมันกินกันมันจะได้กินเสร็จแบบว่า กินแล้วก็ มีเงื่อนไขหน่อยเว้ย กินครบ7 วัน มึงต้องนั่งสมาธิ <laughs> มึงต้องมาชดใช้มึงต้องมาถือศีลสักวันหนึ่ง เพื่อที่จะได้ เขาเรียกอะไรมันจะได้เป็นคนดีไงเขาก็หลอกมันนี่แหละ <laughs> ใช่ป่ะ เราก็ต้องบอกว่ามันจะกินฟรีได้ไงมันก็ต้องไป ถือศีลแล้วก็อุทิศให้เทพเทวดาเขาบ้างเขาจะได้ไป อันนี้คนมันก็จะได้มีที่พึ่งไงเราอยากจะรักษาโรคฟรี เดี๋ยวรอไอ้หมอนาก่อน ไอ้หมอนามันก็จะมา ไอ้หมอนาเขามัน แล้วก็ เราก็จะ ให้มันกินข้าวฟรีนั่นแหละ ถ้าเรา มีความสามารถเราก็จะทำแต่ณเวลานี้ ยังเป็นเพียงแค่ความคิดตามนี้ ก็เป็นเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังที่จะเกิดขึ้น ในวันที่26นี้ พวกที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่มีสายยานของ ทหารเก่า รู้สึกขึ้นเหรอขึ้นเหรอ ปื๊บปื๊บเลยเหรอ
มัน ไม่เห็นแต่ถือดาบสองดาบตลอด
หรือว่ารัชทายาทเก่า มีดาบด้วยเหรอ
มีสองดาบ
ตะกี้ใครเอามาให้อีกวะ
ผู้หญิง
ได้มาให้มันเดี๋ยวดิ
ไม่ ไม่หรอกก็
เดี๋ยวขึ้นเลยมาเชิญเลย
ไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นเอามาเลย เอามาทั้งถาดดิ
ไม่ก็ที่ถามจำได้ไหมที่เคยเห็นเคยเหมือนว่าเคยเห็น
ฮะ ก็ผู้หญิงเขาก็
เอ้ามีจริง
ช่วยเหลือประเทศชาตินะส่งให้เขาเดเผื่อของขึ้น ผู้หญิงเขาก็ไปรบนะ มือ อะไรวะ มือถืออะไรวะมือแกว่งไกวอันมืออะไรวะ
เปลก็ไกวดาบก็แกว่ง เปลก็ไกวดาบก็แกว่ง
นี่มาแล้วนี่เจ้าแม่มาเอง โอ้โหทำไมชำนาญขนาดนี้ เหมือนเคยรบมาเลย นี่ พวก รักชาติรักแผ่นดินเขา มาร่วมงานกันนานแล้วขอเชิญ กล่าวคำ
เป็นหญิงก็ไม่หวั่น ชายทั้งนั้น
ไม่กลัวไม่หวั่นใคร
ทุกสถานที่ข้าเหยียบย่ำ ไปพร้อมท่านพ่อข้า
เดี๋ยวไปเหน็บไปเลย
ลูกพ่อตาก
จะได้ฟัง
เลือดหลั่ง
โอวาทหน่อย
แผ่นดิน ไม่เคยเกรง
ลูกพ่อตากแน่เลยครับ
ใช่ขอเหน็บหน่อยเพื่อจะได้เอาให้ลูกหลานได้ฟังด้วย ขอเชิญ
ท่านพ่อเคยสอน อย่าท้อ ถึงมา กูก็ไม่กลัว
มีพระนามว่า
ทิพมณี
ถู
ทิพย์มณีครับ
ทิพมณี
ลูกของพ่อตากใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เป็นราชธิดาขององค์ไหน
ผมว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินครับผม
อ๋อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
คนโต
ท่านเสด็จมาแล้วเป็นห่วงประเทศชาติลูกหลานบริวารทหารทั้งหลายเสียสละชีวิต
พ่อสอน ให้เข้มแข็งดุจดังชาย อย่ากลัวตายแม้นแผ่นดินยังนองเลือด สุดชีวิตข้ามอบให้ ไม่เคยเกรง
สาธุท่านมาให้พรแล้วท่านให้โอวาทแล้ว ให้กำลังใจแล้ว
แล้วพวกเจ้าเล่า
ครับ
สู้หรือไม่
สู้
พวกข้าแม้แต่ท่านพ่อ จะอยู่เคียงข้างพวกเจ้า
สาธุครับ
เป็นราชธิดาของพระเจ้าตากสิน
ครับองค์โตครับ
สาธุ หญิงก็ไม่หวั่น
กลัวทำไม ตายกันทุกคน ตายเพื่อชาติแผ่นดินนี่สุขล้น ดีกว่าเกิดเป็นคน แล้วชั่วหนักหนา ทุรยศแผ่นดิน
นี่เลย ตะกี้แม่อ้อเขาบอกแล้วนี่เขาถือดาบคู่
<laughs> เห็นภาพถือดาบคู่ก็นี่ครับได้ถือแล้ว
อ้าวเราได้พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วดูแลลูกหลานแล้วให้พรแล้วคุ้มครองแล้วงานจะสำเร็จใช่ไหมแม่เจ้า
สำเร็จครั้งนี้สำเร็จ
สาธุ ยินดีดีใจ
มาทั่ว ทุกแห่งหนรวมพลอยู่ที่นี่แล้ว
สาธุ ต้องสามัคคีกันใช่ไหมแม่เจ้า
ใช่แล้ว หากข้างในยังแก่งแย่งชิงดี อย่าหวังเลยว่าจะสู้ศัตรูข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ข้างในจะหนักแน่นแค่ไหน
สาธุ
น้ำหนึ่งใจเดียวกันเท่านั้น
สาธุ
จุดมุ่งหมายคือแผ่นดิน อย่าให้ใครลุกลาน
แม่เจ้าทิพมณี
รับด้วยเกล้าครับ
สาธุสาธุเอาประคองไว้ ตกลงลำดาบเลย ไอ้นี่ดาบเธอใช้งานแล้วศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ต้องไปหาแล้ว
ไม่เตรียมดาบมา นี่ดาบหญิงเลยนะเนี่ย
สำหรับผู้หญิงครับดาบนี้
ผู้หญิงแต่ผู้ชาย
ใช่ น้ำผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับอันใหญ่
สาธุ เขาเป็นธิดาลูกของพระเจ้าตากสินเขาก็ต้องทำงานให้พ่อ พูดง่าย ภารกิจเขาก็คือ ต้องกอบกู้ประเทศชาติให้พ่อได้สบายใจนี่แหละ สาธุ อันนี้
แล้ว
ว่ามา
แล้วอย่างนี้ก็ยังต้อง
เดี๋ยวยังมีอีกเยอะ ยังมาอีกแยะ เพราะวันนั้นก็พระศรีสุโยไทยเขาก็มา เขาบอก ทำไมมีแต่ บุรพกษัตริย์ พวกมเหสีทำไมไม่ได้เอ่ยนามมั่งขอโทษขอโทษ
ท่านเรียกตั้งแต่ก่อนที่จะมีงานวัดโพแตงเหนือ
เหรอ
ค่ะแต่ว่า
ไม่มีใครบอก
เขาก็มองใครเหมือนทำไมไม่เรียกท่านทำไมไม่เรียกท่านเหมือนท่านให้มองก็มองเฉยๆก็ไม่รู้
มันนึกว่า เรียกสามีภรรยาก็มาเอง แต่ว่า เขาถือว่าไม่ได้ต้องเอ่ยนามเขา ต้องเรียก พูดง่ายเรียกกลุ่มผู้มีบทบาทเพราะในหน้าที่การงานแล้ว พระราชาก็ส่วนพระราชา ราชินีก็ส่วนราชินีเขาก็ต้องช่วยกันที่จะ ไปกอบกู้ประเทศชาติ ส่วนของหญิงเขาก็จะมีทีมของเขา ว่าพวกเรา เหล่าหญิงกล้าทั้งหลาย ช่วยงานอะไรบ้างเพื่อให้ งานกองทัพเดินหน้านี่แหละเขาก็จะมีการแบ่งงานกัน โดยไม่ ไปก้าวก่ายแล้วก็ไม่เป็นภาระแล้วก็ต้องส่งเสริมกันหญิงและชายมีความหมายไม่ต่างกันนี่ในยามรบ ทหารกล้ามีฝีมือในการใช้ดาบ แต่ต้องกินข้าว หญิงก็จึงต้องทำอาหาร <laughs> ให้มี ความ อุดมสมบูรณ์กำลังวังชาก็จะเกิดขึ้นเพราะนั้นทุกส่วน จึงเป็น ความสำคัญร่วมกันนี่แหละเข้าใจป่ะทหารเก่งใช่ไหม ลำดาบเก่งแทงเก่งใช้เก่งแต่ไม่มีเรี่ยวแรง แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปสู้ แล้วจะทำกินเองก็ไม่เป็นข้าวหุงไงวะกูช่วยละเขาก็ต้องฝ่ายหญิงเขาต้องหุงให้ แล้วก็เตรียมอาหาร
กองเสบียง
นั่นเหรอกองเสบียงเหรอใช่หุ่นแบบนี้มันใช่แล้วพวก แสบๆงั้นแต่ละคน กองเสบียง วันนั้นน่ะ เตรียมอาหารด้วย ไหนๆก็ไหนๆเลี้ยงอาหารเช้ากลางวันเย็นไปเลย บอกมางบเท่าไหร่เดี๋ยวจ่ายเอง <laughs> และใครก็ตาม อยากจะออกโรงทาน แจ้งจุดประสงค์มาได้เลย เอาตั้งแต่ ไอ้มื้อกลางคืนเป็นมื้อเจียมวยเว้ยรู้จักครับป่ะ
เสียงข้าวต้ม
ข้าวต้มง่าย
เพราะว่าอันนี้ไหหลำไง
มื้อกลางคืนเป็นมื้อข้าวต้ม
เจียมวย
เดี๋ยวพวกเราจีนมันจะมา เข้าใจป่ะข้าวต้มเจ นี่แหละไอ้กับเจนั่นแหละ อิ่มหนำสำราญ เราต้องไม่อดอยาก เราต้อง ให้ทุกคนอุดมสมบูรณ์เหมือนกับ เมืองไทยที่ไม่มีวันอดอยาก เข้าใจยัง ข้าวต้มมื้อเย็น <laughs> วันเสาร์ เป็นงานของเทพจีน
จดไว้ จดไว้นะ
เริ่ม
เดี๋ยวไปดู
กี่โมงครับหลวงพ่อ
เริ่มกี่โมงก็ ทุ่มหนึ่งก็เชิญเลยเขาจะมาคืนไง
ไม่ได้เปลี่ยนชุดหรอก
อะไรนะ
ไม่ได้เปลี่ยนชุดหรอกวันนั้น
ผมจะไปเปลี่ยนทำไม เอาเทพเขาจะมาแล้วไงเขาก็บอกไอ้นั่นชื่ออะไรวะ ไอ้คนที่มากับเธอ
พี่อิม
พี่อิม
อิมอ่ะมันก็บอกแล้วไงบอกว่าเจ้าจีนมาหมดเลยเขาก็จะต้องมาก่อนเพื่อนเลยไงเขามาจุดโคมไปประทีปก่อน พูดง่ายให้สว่างไสวก่อน แล้วพอหลังจากนั้นวันรุ่งเช้าก็ เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของดวงวิญญาณ ทหารเอกทหารกล้าทั้งหลาย แล้วก็ ทำพิธีถวายสักการะบูชาต่อบูรพกษัตริย์ รายงานตัวแล้วก็ให้ทหารเอกทั้งกล้า ทั้งหมดเสนาอามาตย์ได้สร้างกุศลครั้งใหญ่ทหารที่ไปเสียชีวิตได้ถวายภัตตาหาร ให้กับภิกษุสงฆ์ นี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำพิธีบวงสรวงเลย บวงสรวงก็ จะขออำนาจฟ้าดินแล้วก็พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสกัดกั้น คนคิดคดทรยศต่อแผ่นดิน เข้าใจเปล่า ณเวลานี้เข้าข้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะสรุปกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราหัวหน้าพรรคก่อน เพราะว่าวันนั้นจะต้องมีการประกาศ เมื่อเห็น พิธี แล้วก็ เมื่อได้ รับรู้เจตนารมณ์แล้ว เหล่ามนุษย์ แสดงตัวแสดงตน เป็น ผู้รับอาสา จะนำพา มวลชนชาวไทย ลุกขึ้นสู้ กับอาธรรมไอ้พวกนี้ก็จะ คานไปแสดงตัวพวกเธอก็ไปเตรียมตัว ที่จะบอกว่า พวกเราก็จะเป็นเหมือนกับ หัวธนู เข้าใจเปล่า เข้าใจคำว่าหัวธนูยัง เรื่อง
โดน
แซวมันมากหน่อย
จะโดน ก็โดน
อ้อแอะอ้อแอะอยู่ได้
เข้มแข็ง
มันต้องแหลมคมใช่เปล่าและมันต้องมีพลังร่วมมันจะขับเคลื่อนไปทุกส่วนนี่แหละมันจะต้องตรงเป้า และมีอานุภาพศัตรูมันจะต้อง ล้ม ถ้าไม่มี หัวธนู ถึงยิงโดน มันก็ไม่เข้าตรงจุด มันก็แค่เจ็บมันก็ลุกฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ แต่ถ้าหัวธนูเนี่ยถ้าอาบยาพิษไปด้วย พอมันเจาะเข้าไปในร่างกายเลือดมันวิ่งพิษมันไปมันก็จะต้องพ่ายแพ้เราไม่ได้ไปทำมันไปเพราะว่าเราต้องป้องกันประเทศของเรา อย่างมี ประสิทธิภาพเข้าใจอย่าง แล้วเวลาเนี่ยมันเวลาใกล้มากแล้ว ถ้าแพ้ช่วงนี้ถ้าปล่อยช่วงนี้ไปนะ มันคุมประเทศได้นะ คุณเป็นทาสแน่นอนเลย เพราะเขาจะเอาแผ่นดินเนี่ยไปยกให้คนอื่นหมดเลย และกฎหมายก็เขียนไว้ว่าให้คนนี้ ใช้งาน99ปี ให้ประเทศนี้ได้ทรัพยากรในพื้นน้ำ99ปี ให้เหมืองที่เป็นแร่อันศักดิ์สิทธิ์ไป99ปี และพอ99ปี มันก็ต่ออายุอีก ต่อไปต่อมาคนไทยก็ได้งานแค่ เป็นขี้ข้า เป็นลูกจ้าง นี่ก็คือ ผลที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ช้ากว่านี้แล้วก็ไม่มีพลัง เราจะพ่ายแพ้แน่นอน เพราะถ้าเขาขึ้นกฎหมายได้ปั๊บใช่ไหมเขาล้มกษัตริย์ก่อนเลย เขาริดรอนเลยว่า อาเป็นว่ากษัตริย์เหมือนญี่ปุ่นแล้วกัน มีไว้เป็นสัญลักษณ์เขาก็ยึดกองทัพกลับมาเป็นของเขาหมด อันนี้เขาคุมทหารนะ ถ้าเขาคุมทหารได้ เขาก็เหมือนมีปืนอยู่ในมือ คนมีปืนอยู่ในมือ เขาก็ยิงคุณได้ดิ และไม่ผิดด้วย คุณเอามือเปล่าไปสู้กับเขา คุณก็ไม่มีวันชนะหรอก เราจะเป็นทาสอีก ถ้าพลาดถ้าล่าช้าถ้าไม่รวมกันถ้าไม่มีพลังเราจะต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอนทหารทั้งหลาย ที่ฟื้นขึ้นมาจะพากันเสียใจ อย่างสุดซึ้ง เพราะว่า ไปเสียชีวิตมาเสียสละมา เพื่อให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีมีสุข เข้าใจป่ะ แต่ต่างชาติมันจะมารักคนไทยได้ไงผมไม่รักคนไทยหรอก เขาก็เอาแต่ผลประโยชน์เอาทรัพยากรของเรา เอาไปกิน แล้วเอาคนไทยนี่แหละไปเป็นทาสทำงานให้มันตอนนี้ก็เป็นทาสมันอยู่แล้วโรงงานหลายโรงงานเนี่ยเป็นของต่างชาติหมด คนไทยก็ไปรับเงินเดือนวันละ300 400 300 400ค่าใช้จ่ายประจำตัวประจำชีวิต วันหนึ่งก็เกือบ400แล้ว แล้วมันจะไปเหลืออะไร ที่เหลือก็คือหนี้ที่จะผุดโผล่ขึ้นมาไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น และในที่สุดก็ ไม่มี ความเป็นไทยอยู่อีกเลยนั่นแหละ นี่ก็คือคร่าวๆวันนี้ยัง Good Morning ได้ป่าว Good Morning สาธุโอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ อาจารย์ทั้งหลาย เรียบร้อยถวายพร้อมกันก่อน